สามปีจากเมียนมาสู่แผ่นดินไทยดินแดนพุทธภูมิ หลวงพ่ออุดมโชคพระพุทธรูปศิลปะพม่ารามันจำหลักจากหินทั้งก้อนโดยฝีมือช่างชาวพม่าที่พุทธศาสนิกชนชาวไทยได้ร่วมกันว่าจ้างให้ช่างชาวพม่าแกะสลักขึ้นเป็นพุทธบูชาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวโรกาสที่พระองค์ทรงเจริญพระชนมายุครบ แปดสิบสี่ พรรษาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และได้อัญเชิญจากประเทศพม่าเข้าสู่แผ่นดินไทยที่ด่านชายแดนบ้านเจดีย์สามองค์อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีและเดินทางมาประดิษฐานณวัดสิริเจริญเนินหม้อหรือวัดโคกหม้ออำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีจึงขอเรียนเชิญสาธุชนทุกท่านร่วมงานสมโภชองค์หลวงพ่ออุดมโชควันจันทร์ที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาเก้านาทีพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สิบรูปเจริญพระพุทธมนต์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเก้านาทีร่วมถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์เวลา สิบเก้านาฬิกาเก้านาทีพิธีเจริญจิตภาวนาสวดมนต์หนึ่งร้อยแปดจบอย่าลืมวันจันทร์ที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านร่วมงานสมโภชองค์หลวงพ่ออุดมโชคเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตณวัดสิริเจริญเนินหม้อหรือวัดโคกหม้อตำบลโคกหม้ออำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีพระครูสิริสุวัฒนาภรณ์เจ้าอาวาสวัดสิริเจริญเนินหม้อหรือวัดโคกหม้อเป็นประธานพร้อมด้วยคณะสงฆ์คณะกรรมการวัดกำนันผู้ใหญ่บ้านพร้อมด้วยประชาชนชาวตำบลโคกหม้อร่วมกันดำเนินงาน